ที่ลงดินแคบมากครับ แต่รถไถจวนเลย รถไถจวนเลย ในแปดสิบ
ฉีกจากแปดสิบ
เออก็แล้วแต่เองอ่ะนับเองนับถูกก็ถูกอ่ะ
ยี่สิบเที่ยว
ว่าของตายายยังยากเลยมันหักยากอ่ะ สองร้อยยี่สิบห้าคันนี้เนาะ
ซ้ายเต็มที่เลย
ใส่เต็มที่ไง โอ้ ได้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 
อ๋อ
ไปเลยไปเลยไปลงไปอีก
ปรับตรงนี้ก่อน
ไม่ต้องปรับหรอกไปเลยไปเลยปรับลื่นมันไม่ไม่ดินไม่สวยดินไม่สวยเทเลยเทเลยไม่ต้องปรับเทเลย ปรับทีหลังเลย ไม่ต้องปรับแล้วไม่ต้องปรับแล้วไว้งี้แหละจะปรับกรอยเลย
อ้าวเป็นไงไม่ไทย ฮะ ไม่ไทย
ไปโบกมันหน่อยโบกตรงนี้แหละ คันนั้นเกือบอยู่แล้วเด้อเมื่อกี้เนี่ยไอ้แจ็ค สองหนึ่งศูนย์เกือบอยู่แล้วเนอะ
สองสองสองห้า
เออสองสองห้าเกือบอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย มาดูร้อยหกห้านี่
รถประหะร้อยหก
โอ้เนาะก็หกห้าก็หกห้าวะเนาะ
พี่ชาติจะพูดแล้วตอนนั้น ว่าแต่แรงอยู่
แรงแรง
ต้องขับ ต้องขับต้องขี่ แต่รถเร็วโพด ได้รถช้าอีกนิดนึงเป็นไง สุดใจ
บอกบอยเปลี่ยนเฟืองแปดสามแปด แปดสามแปดอะ
มันน่าจะเปลี่ยน
ตั้งหลักนานแต่ว่า
กระจกมันมัน มันมองไม่เห็น
นี่
นี่เนี่ยบุญที่อยู่
เสร็จแล้วเนาะ
เอาจนมืดเลยเนาะ พรุ่งนี้
เอาจนชาวบ้านด่า
ไม่ต้องนอนตะโบเนาะเนาะ
ต้องเก็บงานนู่นอีก เก็บงานนู่นที่นี่เก็บได้สามร้อยกว่าเออ เกินเกินลิง
แน่นู่น
หว่าไม่มีทาง
อืม โหดครับโหด
แรงเด้อ
แรงเลย โอ้ฝาชอบแรงมากเลยนี่ ร้อยหกห้าหรือร้อยห้าห้าวะนี่ โอ้ว่าแรงจนเลย ดัน
เจ๊เจ๊
ดันไอ้ตรงนั้นมาพูนพูนหน่อยแจ็คแจ็ค ไอ้ตรงเนี้ยดันจากนู้นกลับคืนมาให้มันพูนพูนหน่อย รถออกก่อนรถออกก่อน แจ็คเอ้ยแจ็ค แจ็คเอ้ยให้มันย่ำก่อนออกก่อน ดินติดกระบะ
โอ้ยายก็ลืมบอก
แต่ยายต้องเดินหน้ามามั้งวะ
ทำไม
เดินหน้ามาเหมือนในเกมอ่ะ
ก็เดินมาวะ
ว่าลื่นเลย ให้เกมถอยไปนู่นเลยเนาะ
แต่รู้ไหมเครื่องนี้กี่บาท
ดันเลยดันเลยดันเลยเสียแจ็คดันเลย เสียแจ็คดันเลย โอ้ มีแต่สายแรงเนาะ เจ้าเดียวกัน ไม่ไม่แจ็ครูปรูปใส่ตรงนั้นน่ะ รูปใส่ตรงจมเนี่ยแจ็ค เจอแต่หน้าโชเฟอร์รถไถครับ
ได้สามแล้ว
สามแล้วใช่ไหม เสร็จอยู่
เอาก่อนเลยไหมนี่
อ่า ไปจมตรงนั้นดิ
ใช่ ไงล่ะ
มันคืนคืนช้าไงมันหักได้ดอก
จะไงเร่งอยู่
แรงแต่มันพวงมาลัยมันไปไป
ทำไม เอ็น ที อาร์ อีกคันหนึ่งไปล่ะ
เขา power เนาะ
ผมหมุนมือเดียวเองคันนี้
อันนี้ power เนาะ
แล้วของตัวใหญ่ล่ะ
power ไปเกมไป
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยเดินไป ดันเลย ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ